SM Auto Car สวัสดีครับผมวันนี้ขอนำเสนอรถเก๋งไซส์เล็กเจ้า Toyota Yaris 1.5e เกียร์ออโต้นะครับปี 2007 จดทะเบียนปี 2008 นะครับ คันนี้เคยรีวิวไปแล้วครับผมราคาเก่าวันนี้ครับมาไฮไลท์นะฮะทำราคาพิเศษให้กันลดแบบจู่ๆไปเลยครับอยากขายแล้วครับคันนี้อยู่นานแล้วนะครับผมก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถสวยๆดีๆมานำเสนอนะครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากไฟหน้านะครับผมไฟหน้าเดิมแท้โรงงานนะครับผม อันนี้ขัดแล้วนะครับผมออก ไม่ใสนะครับก็ไม่เหลืองกำลังดีนะครับผมของแท้ของ โตโยต้าเลยนะครับผมตัวรถเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงินนะครับผมตัวรถยังได้บางเดิมอยู่หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมมือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับนะครับผมไม่เคยติดแก๊สเลทไมล์อยู่ที่ 198,000นะครับผมไมล์น้อยนะครับผมเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดนะครับ ตัวรถยังได้บางเดิมนะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะครับผมราคาเก่าอยู่ที่ 168,000นะครับก็ครับวันนี้ก็ลดราคาให้พิเศษเลยนะครับผมลดไปอีก 20,000 บาทนะครับเหลือ 148,000นะครับผมภาษี 1 เมษายน 2568ครับผมภาษีต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม1ปีเต็มๆเลยนะครับผมกระจกหน้าแท้นะครับผมของ Toyota นะครับผมไม่มีสะเก็ดหินไม่แตกนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ารถสวยมากนะครับผมคันนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับผมนะครับ แล้วก็ยางครับผมขอบ 15 ยางโยโกฮาม่านะครับผมแม็กศูนย์ขอบ 15 นะครับผม 2024 นะครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนมาต้นปีเดือน กุมภานะครับผมประมาณกุมภามกรานะครับผมยางใหม่นะครับดอกยางบอกเลยว่าเหลือ 100% นะครับผมใครได้ไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนยางนะครับ สีสันสวยครับตัวรถยังได้บางเดิมอยู่นะครับ มีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเพื่อความสวยงามนะครับผม มีรอยนี้นิดนึงนะครับผมและก็กันชนนะครับผมตรงรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ ด้านท้ายสวยๆโลโก้นะครับผมยาริส 1.5e นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนะครับ หลังคาสวยๆนะครับผม ไม่มีลักยิ้มไม่มีริ้วรอยนะฮะสีบางเดิมอยู่นะครับผมสะโพก ฝั่งหลังด้านขวานะครับผมบางๆนะครับ สีสันเต็มครับผมริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ นะฮะกับเจ้ายาริส 2007 จดทะเบียนปี 2008 นะครับ ถัดมาเรามาชมห้องโดยสารบ้างครับผมเริ่มจากแผงประตูนะครับผมเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะแผงประตูเป็นกำมะหยี่ กระจกไฟฟ้านะครับผมเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับที่เหลือเป็นแบบธรรมดานะครับ ขึ้นสุดลงสุดทุกบานนะครับ ฟิล์ม 60% รอบคันติดตั้งใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่โรงงานนะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับภายในสวยนะครับผมเป็นคอนโซลสีเทาสีดำนะครับผมพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับมี ABS Airbag นะครับผมแต่ดังปกติพวงมาลัย3ก้านนะครับ รถเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดเลทไมล์อยู่ที่ 198,000 นะครับผมถัดไปอยู่ที่ 26,000 กิโลนะครับเช็คศูนย์ตลอดนะครับผม แอร์ใช้ได้วิทยุต่างๆนะครับผมใช้ได้หมดนะครับคอนโซลไม่มีหักนะครับผม เก๊ะนะครับผมไม่มีหักนะครับแล้วก็มีเก๊ะตรงนี้อีกนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ครับถัดไปเราไปชมนะครับผม ผู้โดยสารแถวหลัง นะครับเป็นทรงแฮชแบ็กพับเบาะได้นะครับตัวนี้นะครับ พับเบาะเราก็ดึงตรงนี้มาได้เลยนะสามารถพับเบาะได้เลยนะครับ เบาะไม่มีขาดครับผมเบาะผ้ากำมะหยี่ตึงๆสวยๆภายในคันเล็กครับแต่เข้ามานี่คือกว้างขวางเลยนะครับผม นะฮะราคาไม่แพงครับผมก็ท่านใดที่สนใจหรือกำลังดูรถเก๋งขนาดเล็กนะแนะนำคันนี้เลย Toyota Yaris 1.5 E เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงนะครับผมยางขอบ 15 ยาง Yokohama 2024 นะครับผมก็ใช้ซื้อไปก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับผมน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายแล้วทุกระยะนะครับผมเช็คศูนย์ซ่อมศูนย์ตลอดนะครับดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีหรือจะโทรสอบถาม 0658282559 นะครับผม ID Line กับหมายเลขเบอร์โทรอันเดียวกันนะครับหรืออีกหนึ่งช่องทางทักไปทางเพจก็ได้นะครับ SM Auto Car นะครับดูรถได้ทุกวันนะครับราคาเก่าผมตั้งไว้อยู่ที่ 168,000 ครับวันนี้ผมลดให้เลย 20,000 นะครับผมเหลือ 148,000 นะครับ อยากขายครับวันนี้มาทำไฮไลท์นะครับผมลดราคาพิเศษกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการยาริสนะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับรับรองว่าไม่แพ้คันไหนๆแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดยางใหม่นะครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างแอร์เย็นนะครับผมพร้อมขับเดินทางไกลหรือใช้ในเมืองก็ดีครับประหยัดน้ำมันมากๆเลยรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 หรือ E20 ด้วยนะครับผมโอเคครับถัดไปเดี๋ยวเราไปชมห้องเก็บสัมภาระกันนะครับเรามาดูห้องเก็บสัมภาระนะครับโช้คใช้งานได้ปกตินะครับเปิดปุ๊บเด้งเลยนะครับ สัมภาระนะครับเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะมีล้ออะไหล่นะครับผมมีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมมีให้ครบเลยนะครับแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะคนฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับ โครงสร้างฝั่งด้านขวาครับผมเดิมหมดเลยนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ น็อตไม่มีถอดแล้วไม่มีขยับนะครับผมฝั่งซ้ายครับผม นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม ไฟท้ายของโตโยต้านะครับผมฝั่งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมไม่มีแตกนะครับไฟท้าย เป็นแบบ LED แล้วนะครับโอเคครับผม ถัดไปเรามาดูผู้โดยสารหน้าฝั่งซ้ายครับผมแผงประตูสวยๆเลยนะครับผมผ้ากำมะหยี่นะครับผมไม่เลอะนะครับผม ระบบไฟฟ้านะครับผมกดซ้ายขวาได้เลยนะครับผมใช้งานได้ทุกช่องเลยนะครับ เบาะสวยๆตึงๆนะครับผมเพจอยู่นี่ครับ เป็นรถปลายปีเดือนธันวานะครับผม2007นะครับผมเลยได้จดปี2008นะครับเสา B ฝั่งซ้ายนะครับผมมีมกอยู่ครบนะครับผมน็อตไม่มีถอดและก็ไม่มีขยับนะครับไม่มีชนนะครับ ซับด้านล่างนะครับไม่มีชนไม่มีเบียดนะครับผมไม่เคาะไม่พ่นไม่โรยนะครับ ถัดมาประตูฝั่งซ้ายครับผมหลังซ้ายสวยๆนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ กดสุดลงสุดนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับ นะฮะคันนี้นะบอกเลยว่าสภาพดีมากสวยมากนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับผม4เส้นเลยนะครับ2024นะครับ นี่นะครับ2024นะครับ โอเคครับถัดไปเราไปชมเครื่องยนต์กันนะครับ ถัดมาดูเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์รหัส 1NZ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซิน VVTi นะฮะ 1,500 cc นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมเริ่มจากโครงสร้างฝั่งด้านขวาตัวรถนะครับผมโครงสร้างน็อตไม่มีขยับไม่มีถอด ข้างในนู้นไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับผมแก้มซ้ายเดิมนะซุ้มเดิมๆนะครับผมเครื่องยนต์แห้งๆนะครับผมไม่มีเยิ้มนะครับ Airbag ABS นะครับมีให้ครบเลยนะครับผมคอห่านตรงนี้เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ตรงนี้ชอบหักนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วแบตเตอรี่ยาคูซ่านะครับผมปี 67 ฝั่งด้านซ้ายตัวรถครับผมไม่มีถอดนะครับผมฝั่งซ้ายนะครับผมตัว L นะครับผมยังอยู่ครบเลยนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็นี่ครับฝากระโปรงของ Toyota นะครับผมสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์พวกนี้อยู่ครบเลยนะครับ โอเคถัดไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันได้เลยครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่าย1ครั้งติดเลยนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับผม น้ำมันเครื่องสวยๆนะครับผมซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมอีกประมาณเกือบหมื่นโลนะครับผมถึงได้รอบมาเปลี่ยนนะครับผม เครื่องยนต์นิ่งเดินเรียบครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับฟังเสียงปลายท่อกัน เสียงปลายท่อจะบ่งบอกถึงการทำงานของเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์นะครับผมวาล์วไม่ยันนะครับนี่นะครับปลายท่อเป็นสแตนเลสด้วยครับผมของ Toyota เลยนะครับสังเกตดีๆจะมีน้ำพุ่งออกมานะครับผมเครื่องยนต์ยังเย็นอยู่นะครับ ประมาณนี้ครับผม ถัดไปเราไปดูแผงหน้าปัดนะครับผมไม่มี ABS ไม่มี Airbag ไม่มีไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ใดๆทั้งสิ้น นะครับเปิดแอร์เลยเบอร์4นะครับผม4 speed นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ อัตรารอบเครื่องยนต์อยู่ที่900รอบนะครับผมนะครับ เดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับผม ครับผมเครื่องยนต์เดินเรียบสมบูรณ์นะนิ่งๆเลยนะครับผมเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม D เดินหน้านะครับผม R ถอยหลังนะครับผมใช้งานได้เลยนะครับผมเบรกมือดึงนิดเดียวล็อกเลยนะครับ ประมาณนี้ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปอีกหนึ่งรอบนะครับระหว่างติดเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมกับการรีวิว Toyota Yaris คร่าวๆนะครับผมปี 2007 จดทะเบียนปี 2008 ได้รถสวยมือเดียวป้ายแดงไมล์ 190,000 แม็กศูนย์ขอบ 15 ยางโยโกฮาม่า 2024 สีสันเต็ม 95% บวกๆเลยนะครับผมดูรถได้ทุกวันที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีวันนี้ผมลดราคาพิเศษเลยราคาเต็มอยู่ที่ 168,000 ลดไปเลย 20,000 เหลือ 148,000 นะครับผมท่านใดที่สนใจครับรีบๆเลยผมว่าคลิปนี้ที่ผมปล่อยไปต้องมีคนมาดูแน่นอนเพราะว่าราคาถูกนะครับกับรถสภาพคัดเกรด A แบบนี้นะครับอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ วันนี้ยังไงข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยวันนี้ผมขอฝากคนละ1ไลค์1แชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำรถสวยๆดีๆมานำเสนออีกวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย